สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเที่ยงวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับอากาศสดใสนะคะ พาทุกคนมาอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายที่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ ซึ่งแปลงนี้ก็ เข้ากับบรรยากาศเข้ากับหัวข้อของเราเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าต้นทุนของการทำที่ดินแบ่งขายอะค่ะ หรือว่าการจะแบ่งที่ดินนะคะ มันมีอะไรบ้างนะคะ เราพามาดูที่ดินจริงอะค่ะ เพื่อจะได้เห็นไปด้วยกันนะคะ ว่าภาพความเป็นจริงแล้วต้นทุนที่เราพูดถึงอะค่ะ มันคืออะไร มันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เผื่อท่านไหนที่กำลังจะแบ่งที่ดิน หรือเผื่อท่านไหนที่แบบว่าอยากจะแบ่งที่ดินที่มีอยู่ เพื่อจะทำขายบ้าง หรือว่าเพื่อจะแบ่งให้บุตรหลานบ้าง หรือเพื่อจะแบ่งที่ดินเพื่อจัดสรรประโยชน์ใด ๆ ก็แล้วแต่ค่ะ เพื่อจะได้รู้ต้นทุนไปด้วยกันนะคะ เผื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะ ตอนนี้ก็ที่ดินแบ่งขายที่หลังโรงเรียนสองภาษา ตอนนี้เราแบ่งไว้ที่ 8 แปลงนะคะ ก็จะมีเหลืออยู่ที่ 5 นะคะ 5 แปลงก็จะเป็น ขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ 210 ตารางวานะคะ แล้วก็210 ตารางวาเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ 9,000 บาทต่อตารางวานะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้ข่าวมาว่าที่สนามบินอู่ตะเภาอะค่ะ ก็กำลังจะมีผู้รับเหมาเข้ามาเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมีการก่อสร้างภายในสนามบินอู่ตะเภาค่อนข้างเยอะทำให้แบบราคานี้เราก็ยังคงตัดราคาเราก็ยังยืนอยู่นะคะ ยืนอยู่ที่ 9,000 บาทต่อตารางวา แต่ถ้าปล่อยไว้อีกหน่อยก็อาจจะไม่แน่ค่ะ อาจจะมีการปรับเพิ่มสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เข้ากับความต้องการในปัจจุบันแต่โอเคค่ะสำหรับลูกค้าเดิม หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่แบบเคยมาชมแล้ว เคยติดต่อเรามาแล้ว หรือเคยเล็งไว้แล้วว่าค่ะ ก็สามารถอ้างอิงได้นะคะ ว่าเข้ามาดูแล้วอย่างนู้นอย่างนี้สามารถเข้ามาดูได้ สามารถบอกข้อดีของที่นี่แล้วก็ค่ะ มาคุยกันได้ค่ะ เรื่องราคาเป็นเรื่องรองนะคะ ขอให้ชอบทำเล ขอให้ชอบพื้นที่ค่ะ เป็นเรื่องหลักนะคะ ตรงนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศจริงในช่วงกลางวันไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ค่ะทำเลเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทำเลอยู่ในถนนรองนะคะ ในถนนรองเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามาจากถนนข้างสนามบิน ก็จะสามารถเลี้ยวเข้าที่แปลงนี้ได้จากมาที่ถนนที่จะผ่านวัดหน้าวัดคลองทราย สามารถเห็นได้ชัดก็คือจะมีป้ายเลี้ยวเข้าวัดคลองทรายก่อนนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตามถนนเส้นหลักนะคะ จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายที่ซอยแรกอีกทีหนึ่งแล้วก็ขับมาตามถนนที่ซอยซ้ายมือนั้นเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาที่อีกนิดนึงค่ะเลี้ยวขวาอีกนิดนึงมาที่ถนนที่จะไปหลังโรงเรียนสองภาษา ให้มองซ้ายมือค่ะ ก็จะเจอรั้วคาวบอยขาวๆแบบนี้ นั่นก็คือพื้นที่ตรงนี้เลยนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ตลอดเลยค่ะเนี่ยค่ะ พื้นที่สังเกตได้ง่ายในโซนนี้ในซอยนี้ก็จะมีแปลงนี้แปลงเดียวนะคะ ที่ทำรั้วสวยๆให้แบบนี้ แล้วก็ทำแนวชัดเจนมีการตัดหญ้าตัดต้นไม้อย่างเรียบร้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ ซึ่ง วันนี้ พามาดูแปลงนี้ด้วยความที่มันจะเข้ากับบรรยากาศพอดีค่ะ จะได้ให้ทุกคนได้เห็นไปด้วยกันนะคะ ว่าต้นทุนหลักหรือว่าต้นทุนที่จะเกิดขึ้น เวลาที่เราแบ่งที่ดินขายเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยตั้งแต่ตอนที่เราซื้อที่ดินเนาะก็จะเป็นต้นทุนของราคาที่ดินแล้วค่ะว่าที่ดินที่เราซื้อค่ะมันมาที่ราคาที่เท่าไหร่ต่อตารางวา เราต้องคิดเฉลี่ยเป็นต่อตารางวาเลยนะคะ แต่ว่าเป็นราคาเบื้องต้นเนาะเสร็จแล้วเนี่ยราคาเบื้องต้นที่เป็นคิดเป็นต่อตารางวาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาคำนวณอีกทีนึงว่า หลังจากที่ เราจะแบ่งแปลงโอเคเราเดินไปด้วยกันนะคะ เดินไปด้วยกันเนาะ ก็จะได้เห็นชัดเจนนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่แปลง หมายเลข4นะคะ หมายเลข4ก็จะเนื้อที่อยู่ที่369ตารางวานะคะนี่คือด้านในก็เกือบ1ไร่เนาะเป็นแบบนี้คราวนี้ต้นทุนแรกที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือว่า อย่างแรกเลยก็คือสมมุติว่าเราซื้อที่ดินมาแปลงหนึ่งอะค่ะเราจะมาแบ่งเราต้องคำนวณก่อนว่าเราจะแบ่งเป็นกี่แปลงเนาะ พอคำนวณว่าเราจะแบ่งเป็นกี่แปลงจากนั้นก็ต้องมาคำนวณอีกทีหนึ่งว่า แปลงที่แบ่งแต่ละแปลงอ่ะมันจะต้องมีเสียพื้นที่ถนนเข้าหรือไม่นะคะอย่างตรงนี้นะคะเนื้อที่ที่เราซื้อมาครั้งแรกเนี่ยซื้อมาที่6ไร่เนาะแล้ว6ไร่เนี่ยเราก็มานั่งคำนวณว่าเราจะแบ่ง8หรือแบ่ง9ตามรูปผังเดิมตามรูปแปลงเดิมนะคะเสร็จแล้วเราก็ได้มุมมองว่าถ้าเราจะแบ่ง9บางทีมันอาจจะทำไม่ได้หรือแบ่ง8อาจจะรูปไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ต้นทุนแรกเลยที่เราจะพูดถึงในเรื่องของการแบ่งที่ดินขายก็คือ ต้นทุนเนี่ยค่ะต้นทุนในการทำถนนนะคะอย่างแปลงเนี้ยค่ะเห็นไหมคะเราทำถนนไว้ที่8เมตร ซึ่งรูปหน้าแปลงเดิมถ้าที่ดินแปลงไหนนะคะมีหน้าแปลงที่กว้าง เวลาแบ่งออกมาแล้วมันไม่ต้องเสียพื้นที่ถนนอีกทีนึงอันนั้นคือเป็นโบนัสสำหรับการแบ่งที่ดินเลยนะคะแต่ว่าสำหรับที่ดินแปลงนี้ ด้วยความที่หน้าแปลงอะค่ะแคบ หน้าแปลงแคบทำให้เวลาที่เราจะแบ่งแปลงย่อยอะค่ะแต่ละแปลงเนี่ยจะต้องมีถนนทางเข้าส่วนหนึ่งต้นทุนที่เราคำนึงถึงก็คือเนี่ยค่ะถนนเนี่ยนี่คือแนวถนนที่อยู่ในแปลงซึ่งเราต้องเสียไปเนาะเสียไปจากตรงนี้ค่ะก็ประมาณ3งานกว่าๆหรือ300กว่าตารางวาเลยที่เสียจากนั้นนะคะสมมุติเราได้ที่ดินมาตารางวาละ10,000ใช่ไหมคะสมมุติเนาะ เราไม่สามารถที่จะมาหารตามจำนวนนั้นได้เลยเราต้องมาคิดเฉลี่ย ราคาของพื้นที่ถนนที่เสียไปนะคะแล้วก็จะไปรวมกับต้นทุนนึกออกไหมคะสมมุติว่าราคาที่ดินแปลงนี้เราซื้อมา ไร่ละล้านสมมุติ หาร400ไม่ลงตัวไร่ละ4 ล้านสมมุตินะคะตีที่ไร่ละ4 ล้านเนาะตารางวาละ10,000สมมุติราคาซื้อมาที่ตารางวาละ10,000นะคะ6ไร่ก็ เท่าไหร่เอ่ย 24 4 6 24 ใช่ไหมคะ ก็ประมาณที่ 4 ล้าน 6 24 ล้านเนาะตารางวาละหมื่นนี่คือเป็นราคาที่ดินอย่างเดียว จากนั้นนะคะ เรามาเสียพื้นที่ถนนนะคะ ซึ่งถนนเนี่ยเราเสียพื้นที่ไปประมาณ 300 ตารางวา คราวนี้ใน 300 ตารางวาเราก็ต้องเอาไปคิดถัวเฉลี่ยกับราคาที่ดินก็จะกลายเป็นว่าจาก2 ล้าน 4ที่เราซื้อถนนซื้อที่ดินเปล่าๆเนี่ยต้องบวกไปอีก 3 ล้านถูกไหมคะเพราะว่า 300 ตารางวาเนี่ยเราเสียไปเราไม่ได้สามารถทำเป็นพื้นที่ขายได้ เราก็ต้องบวกเป็นราคาต้นทุนไปนั่นแหละค่ะคือต้นทุนอีกอันนึงที่คำนึงถึงเวลาที่จะแบ่งที่ดินนะคะอย่าลืมค่ะบางทีลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจค่ะลูกค้าบางทีลูกค้าบอกว่าเอ๊ะทำไม ขายที่ดินปกติแล้วเฉลี่ยถ้าซื้อเป็นไร่เนี่ยไร่ละ4 ล้านแต่ทำไมมาแบ่งเป็นแปลงย่อยเนี่ยมาขายตารางวาละ 12,000 13,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะคือส่วนหนึ่ง เสียถนนเสียพื้นที่ถนนนะคะนี่คือต้นทุนแรกนะคะของถนนเนาะที่เราจะต้องเสียไปดังนั้นท่านไหนที่กำลังจะ แบ่งที่ดินนะคะเหมือนเรนูก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่าเนี่ยเรนูคิดแบบนี้นะคะก็คือเอาพื้นที่ถนนที่เราต้องจ่ายไปที่เสียไปอะค่ะไปรวมกับราคาที่ดินเราค่อยมาคิดหารเฉลี่ยเป็นต้นทุนในส่วนของที่ดินของที่ดินแปลงที่เราจะแบ่งย่อยนะคะเนี่ยค่ะอย่างตรงนี้ก็เสียถนนไปตีที่ประมาณ300เนาะตีตัวเลขกลมๆแต่อาจจะมากกว่านี้ค่ะแต่ตัวเลขกลมๆให้เห็นชัดเจนค่ะ ประมาณ300ตารางวาเนี่ยค่ะต้นทุนอันแรกเลยนะคะนี่เห็นไหมคะขนาดต้นทุนอันแรกบางทีถ้าเราคำนวณไม่ชัดเจนนะคะเราอาจจะ เสียอาจจะเสียประโยชน์จากตรงนี้ก็ได้นะคะนี่ก็เป็นเรื่องของ ต้นทุนอันแรกเนาะ ต้นทุนอันที่สองนะคะที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าแปลงไหนไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปานะคะเราก็ต้องเสีย ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการขยายเขตไฟฟ้าประปาเข้ามาเช่นเดียวกันแปลงนี้ค่ะที่หลังโรงเรียนสองภาษาเนี่ยเราก็มีการขยายเขตไฟฟ้าประปาเข้ามานะคะเพราะว่าเป็นแปลงในซอยเนาะแปลงในซอยแล้วไฟฟ้าประปาดั้งเดิมอ่ะมันอยู่ถนนด้านหน้ามันไม่ได้เข้ามาด้านในค่ะเราก็ขยายเข้ามาให้ตรงนี้ก็จะเป็นต้นทุนอันที่สองนะคะในเรื่องของสาธารณูปโภคที่เราทำให้นะคะเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นนะคะเนี่ยค่ะอย่างแปลงนี้นะคะขยายไฟฟ้าเข้ามาเพื่อให้ทุกๆแปลงสามารถที่จะมีไฟฟ้าแล้วก็ประปาเช่นเดียวกัน เราก็ขยายเข้ามานะคะเพื่อให้แบบลูกบ้านแต่ละบ้านที่จะมาซื้อที่ดินกับเราเนี่ยได้สะดวกนะคะได้มีความปลอดภัยได้มีความสบายใจค่ะว่าเขาไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของการขยายเขตไฟฟ้าประปาเข้ามานะคะอันนี้เป็นต้นทุนอันที่สองนะคะซึ่งจำเป็นเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาที่เราจะแบ่งขายอะค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่มีไฟฟ้าประปาบางที บางทีอาจจะมีไหมลูกค้าที่ไม่ได้แคร์ในเรื่องนี้ก็มีค่ะ แต่ว่าอาจจะแบบน้อยหน่อยอะค่ะ กลุ่มลูกค้าที่เขาไม่ได้สนใจเรื่องไฟฟ้าประปาเนาะ แต่ว่าเราถ้าเกิดจะให้ลูกค้าไม่สนใจในเรื่องไฟฟ้าประปา เราก็ต้องมีจุดเด่นอย่างอื่นใช่ปะคะ แต่อันเนี้ยด้วยความที่เราชอบความสมบูรณ์แบบเนาะในเรื่องของสาธารณูปโภคเบื้องต้น เราก็อยากให้ลูกค้าสะดวกสบายค่ะ เราก็ขยายเข้ามา แล้วอย่างหนึ่งก็ทำให้ที่ดินเราสวยขึ้นด้วยนะคะ จากการมีไฟฟ้าประปานะคะ นี่คือเป็นต้นทุนอันที่สองนะคะ ท่านไหนที่แบบว่ากำลังจะแบ่งนะคะ ก็เนี่ยค่ะอันนี้จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ก็เอามาแชร์ให้ฟังเนาะเนี่ยค่ะ คืออันแรกก็คือเป็นต้นทุนเรื่องของถนนใช่ไหมคะอันที่สองก็เป็นต้นทุนเรื่องของการขยายเขตไฟฟ้าประปาเข้ามาให้ถึงนะคะ จากนั้นต้นทุนอันที่สามคืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือต้นทุนการดูแลพื้นที่นะคะ ดูแลพื้นที่เช่น อย่างที่ดินแปลงนี้นะคะ เห็นไหมคะรั้วที่เราทำ คือเนี่ยค่ะ เป็นต้นทุนเกิดขึ้นสำหรับแปลงนี้ เพราะว่าเราทำรั้วเพื่อให้เห็นแบบ ลูกค้าเห็นแนวแปลงที่ชัดเจน ลูกค้าเห็นความ ชัดเจนของแปลงตามรูปผังที่ดินนะคะ นี่ก็คือเป็นต้นทุนเพิ่มเติมที่มันอาจจะเกิดขึ้นในการที่เวลาที่เราทำที่ดินแบ่งขายนะคะ การนี้ในเรื่องของการทำรั้วในเรื่องต่างๆเนี่ยค่ะ มันเป็นแล้วแต่แต่ละแปลงเนาะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าท่านไหนจะทำแบบไหนนะคะ แต่ของเราเนี่ย เราเห็นว่า มันจะทำให้เราอ่ะ ขายที่ดินได้ง่ายขึ้น แล้วก็มันจะทำให้ที่ดินของเรามันสวย เราก็เพิ่มตรงนี้เข้ามานิดนึงนะคะ คือแนวรั้วเนี่ยค่ะ บางทีก็อาจจะเป็นสมมติเราอยากทำเนาะเราอาจจะแบบดัดแปลงก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบทำเหมือนกัน แต่แค่แบบเรามีความรู้สึกว่าในมุมของเรนูเองในการทำแปลงนี้นะคะ ก็ด้วยความที่รูปแปลงของเราอะค่ะ บางแปลงมันไม่ได้สามารถเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเนาะ เราอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูเอง บางทีเราให้พิกัดลูกค้าแล้วลูกค้ามาดูเขาก็จะดูไม่ออกอะค่ะว่าแต่ละแปลงเป็นแบบไหน เราก็เลยทำแนวรั้วให้เลย เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นชัดเจนว่าอ๋อแปลงนี้เป็นอย่างนี้นะ แปลงนี้253ตารางวา มันมีขนาดเป็นแบบนี้ มันมีหน้าแปลงกว้างแบบนี้ มันมีด้านข้างติดกับเพื่อนบ้านแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้ดูได้แบบชัดเจนเลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นต้นทุนอีกแบบนึงเป็นต้นทุนเพิ่มเติมที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะในการ ที่เวลาที่เราทำที่ดินนะคะ เนี่ยค่ะ แต่บางคนอาจจะแบบว่าแค่ปักแนวเสาเขตไว้ก็ได้นะคะ แต่โอเคก็แล้วแต่ท่านแต่ละมุมมองไม่เหมือนกันนะคะ อย่างของเราเนี่ยเราก็ให้เห็นชัดเจนเนาะนี่คือเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นอีกแบบหนึ่ง ส่วนต้นทุนเพิ่มเติมที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ ที่ดินเปล่าแบ่งขาย ส่วนหนึ่งก็คือการปรับถมที่ดินนะคะ การปรับระดับดิน การถมที่ดินเพื่อให้สวย เห็นไหมคะ อย่างแปลงของเราเนี่ย ถ้าเทียบระดับแล้ว อันนี้คือแปลงพื้นที่ที่เราขายใช่ไหมคะ อันนี้คือพื้นที่ข้างเคียง ซึ่งก่อนหน้านั้นแน่นอนระดับดินของตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นระดับตรงนี้แหละ แต่คราวนี้เรามองว่าถ้าเราไม่ได้ปรับให้มันสวยขึ้นเนี่ยไม่ได้ปรับระดับให้มันเสมอกันเนี่ย ที่ดินของเรามันก็จะดูเหมือนไม่ต่างจากแปลงอื่นถูกไหมคะ ก็เลยทำให้โอเคเราก็ปรับขึ้นมาเพื่อให้สวยงามนะคะ เพื่อให้สวยงามแล้วก็เพื่อให้แบบพร้อมที่จะใช้งานได้เลยค่ะ อย่างตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็จะเห็นว่าระดับดินมันค่อนข้างจะเสมอกันแล้ว สามารถจะใช้งานได้เลย หรือถ้าลูกค้าอยากจะถมเพิ่มใช่ไหมคะ ก็สามารถเอามาเพิ่มได้เลย ดูจากระดับได้เลยว่าเราจะเอาสูงอีกกี่เซนสูงอีกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเพื่อนบ้านมาแปลงนี้นะคะ เห็นไหมคะ จริงๆก็เนี่ยค่ะ พอเราปรับระดับให้สวยงาม เขาก็ยกระดับขึ้นสูงเลยเห็นไหมคะ เขาก็เห็นระดับที่ชัดเจนว่าโอเค การปรับสูงขึ้นของเขาเนี่ยมันก็จะต่างจากเพื่อนบ้านอยู่ค่อนข้างเยอะเนาะนี่แหละค่ะคือต้นทุนที่เกิดขึ้นอีกแบบนึงนะคะ ในเรื่องของการปรับระดับดินนะคะ ให้เห็นชัดเลย อีกต้นทุนอีกอันนึงนะคะ ที่จะลืมไม่ได้เลยคืออะไรรู้ไหมคะ คือการตัดหญ้า <laughs> การตัดหญ้า เพราะว่ายิ่งเป็นที่ดินเปล่าเนาะแล้วก็เป็นที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นที่ดินที่แบบหญ้าชอบแบบนี้ค่ะหญ้าชอบต้นไม้ชอบปลูกต้นไม้สวยปลูกต้นไม้แล้วขึ้นสวยงามอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ยิ่งหน้าฝนฝนตกลงบ่อยๆเนี่ย การดูแลความสะอาดการตัดหญ้าในแปลงพื้นที่ค่ะ ก็จะเป็นต้นทุนที่มันจะต้องมีมาเรื่อยๆในการที่จะดูแลที่ดินนะคะ ดังนั้นท่านไหนที่จะทำที่ดินขายหรือว่าท่านไหนที่กำลังขายที่ดินอยู่อะค่ะ ก็ในเรื่องของการดูแลความสะอาดของที่ดิน ให้มันดูสบายตาก็จะเป็นต้นทุนหนึ่งนะคะ ที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะที่เราจะต้องแบบมีส่วนนี้เอาไว้อย่างแปลงเนี้ยค่ะ ก็ก่อนหน้านั้นที่เราพามาดูก็จะเห็นว่าหญ้ามันค่อนข้างเยอะเนาะเนี่ยค่ะ มันก็จะเหมือนแปลงฝั่งตรงข้ามอะค่ะหญ้าก็จะเยอะหน่อยค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องตัดอยู่ตลอดเพื่อแบบลูกค้ามาลูกค้าเห็นความโล่งโปร่งสบายค่ะเขาก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นประมาณ2 เดือนครั้ง 3 เดือนครั้งแบบนี้แหละค่ะ ขึ้นอยู่กับความสูงของหญ้านะคะ แต่ว่าก็อีกมุมนึงถ้ามองในมุมดีนะคะ ลูกค้าก็จะได้เห็นว่าดินมันดีนะ มันปลูกอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูจากสภาพหญ้าที่เกิดขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นต้นทุนอีกแบบหนึ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับในเรื่องของที่ดินแบ่งขายเนาะแต่แล้วก็เป็นที่ดินเป็นต้นทุนที่เรายังต้องดูแลอยู่สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ แต่ว่าราคาขายก็ยังเป็น 9,000 บาทต่อตารางวานะคะเผื่อท่านไหนสน